สี่วันเกิดที่มีเกณฑ์จะได้รีเทิร์นกับความรักในความทรงจำที่ไม่เคยลืมเลือน ก่อนจะรับฟังคำทำนายอาจารย์ขอค่าครูเป็นการกดติดตาม กดหัวใจ กดแชร์ เพื่อเป็นสะพานบุญให้ไพ่แม่นยำดังตาเห็น และพิมพ์ต่อใต้โพสต์อวยพรให้ตัวคุณเองได้เลยว่า หนูโชคดี ปู่จ๋าขอให้หนูโชคดีดั่งแรงอธิษฐานจิตนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปบุญเปิด วาสนาเปิดความสำเร็จเปิด ใครอยากดูดวงส่วนตัวกดจิ้มเข้าไป ใครอยากเรียนโหรกดจิ้มเข้าไป เรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริง เชื่อศรัทธาปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับตัวคุณได้จริง อาจารย์จะเอาไพ่ฤาษีตาทิพย์ฤาษีเปิดกรรมมาเปิดดวงชะตาให้กับคุณปู่จ๋าลูกอยากรู้ว่า วันเกิดไหนที่มีเกณฑ์รีเทิร์นกับความรักในความทรงจำที่ไม่เคยลืมเลือน และขอคำแนะนำคำตักเตือนจากปู่ด้วย วันอังคาร วันศุกร์ วันพุธ วันเสาร์ ขอเสียงคนที่เกิดทั้งสี่วันนี้ พร้อมพิมพ์ต่อใต้โพสต์ได้เลยว่า หนูโชคดี ปู่อยากจะบอกอยากจะเตือนพวกเราว่า เราอาจจะเจอใครนะครับที่มาเห็นประโยชน์กับตัวเราแล้วเข้ามาโกหก เข้ามาหลอกลวง ขอให้ดูดีๆนะครับ ว่า คนที่เราคบอยู่นะครับ หรือว่าคนที่เราเองนะครับ เชื่อถือเป็นยังไงบ้างนะครับ เพราะว่าบางคนมีญาติสนิทมิตรสหายเข้ามาตีสนิทแรกๆก็สนิทดีสุดท้ายเนี่ยเขาหวังผลประโยชน์นะครับ เข้ามาโกหกเรื่องหลอกลวงอะไรต่างๆท่านต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มีเกณฑ์จะเจอคนเหล่านี้นะครับ หรือบางคนนะครับ อาจจะโดนมิจฉาชีพนะครับ มาหลอกมาโกงต่างๆนะครับ ขอให้ตัวท่านรัดกุมระมัดระวังในเรื่องเหล่านี้ด้วย ในต่อมานะครับ ตัวท่านเองนะครับ จะเห็นความสำคัญกับครอบครัวเป็นอย่างมากนะครับ ครอบครัวต้องมาก่อนนะครับ และหลายคนนะครับก็จะสร้างครอบครัวขึ้นมานะครับ เพื่อความสุขของเรานะครับ ครอบครัวจะโตขึ้นนะครับ หลายคนก็สร้างบ้านนะครับ หลายคนก็ซื้อรถให้ครอบครัวนะครับทำให้ครอบครัวขยายขึ้น หรือบางคนก็จะตกลงปรงใจนะครับ สร้างบ้าน ตกลงปรงใจจะมีลูกนะครับ บางคนก็จะเอาผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ เข้ามาอยู่ในบ้าน สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับในช่วงนี้อาจจะมีของแตกของเสียของพังนะครับ ต้องซ่อมแซมกันนะครับในตรงนี้นะครับหรือว่ามีเรื่องมีราวบางคนก็อาจจะขึ้นโรงขึ้นศาลไปเลยก็ได้นะครับตรงนี้ต้องระมัดระวังนะครับว่าบางครั้งเนี่ยในเรื่องเก่าๆในอดีตเนี่ยมันก็มา ทำให้เราปวดหัวนะครับทำร้ายกับตัวเราได้เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราพยายามนะครับหาแนวทางแก้ไขนะครับเรื่องอดีตที่ผ่านมานะครับบางทีมันไม่เคลียร์ เอ่อเรื่องเก่าๆมันก็จะย้อนกลับมานะครับทำให้เราไม่สบายใจทำให้เราปวดหัวทำให้เรามีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นเราเองนะฮะจะต้องมีวิธีการนะครับในการผ่อนคลายมีวิธีการในการแก้ไขให้ดีนะครับบางคนก็อาจจะเจออุบัติเหตุบางคนอาจจะเจอคดีความบางคนจะเจอฟ้องร้องนะครับหรือบางคนจะเจ็บป่วยได้นะครับเพราะฉะนั้น การที่เราเองนะครับมีแผนสำรองไว้นะครับก็จะช่วยให้ชีวิตเราราบรื่นมากขึ้น เศษเงินนะครับตรงนี้เนี่ยก็หมายถึงว่านะครับหลายๆคนเขาอาจจะ เห็นนะครับว่านะครับเราเองนะครับเป็นประโยชน์ต่อเขานะครับเขาก็เลยมาหลอกมาโกงมาอะไรต่างๆเราเองสำคัญก็คืออย่าโลภนะครับอย่าเห็นอะไรที่มันเป็นผลประโยชน์เล็กๆน้อยๆมองข้ามความสำคัญไปนะครับเราก็จะเป็นเหยื่อเขาได้ตรงนี้ต้องระมัดระวังรวมถึงการลงทุนต่างๆในช่วงนี้นะครับก็ไม่แนะนำนะครับให้ลงทุนในก้อนใหญ่นะครับเพราะว่าโอกาสที่จะสูญเสียนะครับโอกาสที่จะมีปัญหาเกิดขึ้นได้นะครับ เราอยากได้เงินก้อนใหญ่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแต่ว่ามันอาจจะไม่เป็น ไปตามที่เราคาดนะครับดีไม่ดีมีการขาดทุนจำนวนมากด้วยครับ เจ้ากรรมนายเวรนะครับในตรงนี้นะครับก็มีเจ้ากรรมนายเวรตามตัวคุณอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อาจารย์แนะนำว่าควรจะไหว้พระสวดมนต์ทำบุญนะครับให้บ่อยๆเป็นประจำนะครับเพื่อ ขอขมากรรมนะครับกับเจ้ากรรมนายเวรนะครับและพยายามอวยพรให้ตัวคุณเองบ่อยๆยิ่งดีนะครับพูดในสิ่งที่ดีนะครับอย่าพูดในสิ่งที่ไม่ดีนะครับเพราะว่าปากเรานะครับ พูดดีก็จะดีไปนะครับแต่พูดไม่ดีมันก็เหมือนการสาปแช่งตัวเองนะครับเจ้ากรรมนายเวรก็ตามติดอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็เราก็ขอขมากรรมกับเจ้ากรรมนายเวรนะครับโดยการนั่งสมาธิสวดมนต์นะครับทำบุญได้ให้ต่อเนื่องนะครับแล้วสิ่งดีๆจะมีนะฮะ คราวนี้นะครับเป็นคำแนะนำคำตักเตือนนะครับของปู่นะครับ ใครอยากปลดล็อกอยากดูดวงส่วนตัวนะครับ อย่างตรงจุดนะครับ กดจิ้มเข้าไปนะครับ ดูดวงกับอาจารย์นะครับ ตอนนี้มีโปร ห้าเก้าเก้า นะครับ ใครสนใจนะครับ กดจิ้มเข้าไปเลยนะครับ ดูดวงเพื่อไขวิบากกรรมนะครับ แล้วเราช่วยแก้นะครับ ในเรื่องของการป้องกันดวง หรือว่าช่วยกันในการเสริมดวงต่างๆนะครับ สนใจนะครับ กดจิ้มเข้าไปได้เลยนะฮะ